ก็ธรรมสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้กับผมรายการ Kosin Pim channel เออคนนี้ก็จะไม่ได้จะมา cast เกมหรืออะไรหรอกนะ คือจะเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนนะฮะ ไปงาน Caster Day ซึ่งงาน Caster Day นี้เป็นงาน cast เกม หรือเป็นงานแบบอืมงานของค่าย OsCaster นะฮะ จะมีนัก cast เกมดังๆ มามากมาย เออ แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมหรอกนะ เพราะผมอยู่ เออ ที จี เอ็น นะ อืม ก็คือผมเองจะไปนะฮะ ใครอยากเจอผมก็ไปนะ แต่ผมจะใส่เสื้อ Kosin Pim ไปนะฮะ เออ แต่ไม่ใช่เสื้อตัวนี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เสื้อใส่เล่นนะ ก็ที่จริงแล้วผมไม่ได้เป็นคนที่ใส่แว่นนะฮะ แค่ใส่ให้มันดูเป็นทางการเฉยๆนะฮะ เพราะว่าตามันบวม เออ นั่นแหละ อืม แล้วก็จะบอกไว้ว่าอาทิตย์นี้อาจจะไม่ได้ลงเกมนะฮะ เพราะว่าเนื่องจาก เอออืม ไม่ใช่ขี้เกียจหรอกปวดหัว ไม่ค่อยสบายด้วยแหละ แต่ว่าใครอยากเจอผมก็เจอกันอาทิตย์หน้า เออ อย่าลืมห้าพัน sub แล้วนะ ฝากแชร์ด้วย แชร์ต่อ บอกเพื่อนๆด้วย แล้วก็ใครอยากเจอก็มาได้ เจอกันงาน CasterDay วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะฮะ ที่ Union Mall ชั้น ห้า นะฮะ เจอกันได้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้า แต่ตอนนี้ก็ได้เห็นหน้าที่แท้จริงของผมแล้วนะฮะ เออ ช่างมันเถอะ ถอดถอดแว่นไปแล้วกันเนาะ หน้าปีอย่างนี้แหละนะ นะ cast เกมนะ ถ้าถ้าแบบเจอแล้วก็ทักด้วยว่า อ่า พี่ไทม์ครับ สวัสดีครับ เออ ขอถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างงี้ ถ้าแบบมีอย่างนั้นแบบ โอ้โห จะดีใจมากว่าผมจะถ่ายคลิปด้วย โอเคปะ อืม จะแบบอยากรู้ว่าจะมีคนทักหรือเปล่า แล้วเจอกันนะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ